ทดสอบบิน ดี เจ ไอ Mini สี่ Pro บินได้ สามสิบสี่ นาที จริงหรือไม่ ไปดูกันครับ ก็พอดีตัวจับเวลาของนาฬิกามันพอจอดับปุ๊บมันไม่เดินนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ วิดีโอที่เราบันทึกใน ตัวโดรนเลยนะครับ ตอนนี้ไป สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลือ ห้า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันซิว่า น้องจะสามารถได้ถึง สามสิบสี่ นาทีหรือไม่ ไปดูกันครับผม แล้วก็โหมดที่ผมให้น้องบินตอนนี้นะครับ ก็คือโหมด speed นะครับ โหมด speed หรือโหมดกีฬานะครับ เพราะว่าโหมดเนี้ย เรา นี่นะครับ จะไม่เปิด เซ็นเซอร์ใดๆเลยนะครับ จะไม่เปิดเซ็นเซอร์ตัวใดๆเลยนะครับ เพื่อที่จะให้น้องประหยัดแบตเตอรี่ที่สุดนะครับ ดูซิว่า น้องจะอยู่ได้กี่นาทีนะครับ แล้วก็การบันทึกวิดีโอผมใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เราก็ดูซิว่าน้องสามารถ อยู่ได้กี่นาที ตอนนี้ไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด นาที สิบสอง นาทีแล้ว แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือโหมด speed นะครับ ตอนนี้ผ่านไป สิบเจ็ด นาทีแล้ว แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้องก็ยังบินสู้อยู่นะครับ ผมบินในสภาพอากาศที่ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะผมบินในห้องห้องนอนผมเอง แต่ที่น้องส่ายคือลมแรงมากครับ ลมที่น้องเป่าลงมาเนี่ย เนี่ยดูดิครับ โห ถงยังสั่นนะครับ เสื้อผ้ายัง พลิ้วไหวตามสายลมของน้องได้เลย ห้องอาจจะแคบหน่อยนะครับ ก็ใช้ กล้องของน้องบันทึกไปด้วย รอดูกันนะครับว่า น้องจะอยู่ได้ถึงกี่นาที จะถึง สามสิบ สี่ นาทีเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ หรือว่า สามสิบ นาทีนี้ใช้โหมดอะไรบินนะครับ normal หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็น normal ก็ มีเซ็นเซอร์นะครับ อาจจะทำให้เปิดเซ็นเซอร์มาแล้วกินแบตเตอรี่ไปอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน รู้แน่นอนครับวันนี้นี้แบตเตอรี่น้องเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เครื่องบอกให้เครื่องลงจอดนะครับ แต่ผมยังไม่ลงจอดนะครับ เพราะผมจะดูว่าน้องจะบินได้ถึงหรือเปล่านะครับ สามสิบสี่ นาที ตอนนี้เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้องบินมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ระดับแบตเตอรี่ ตัวเครื่องต่ำ บินกลับจุดขึ้นทันที ตอนนี้มันบอกแล้วนะครับ แต่เราก็ยังบินอยู่นะฮะ น้องเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นาที น้องบินไม่ถึงนะครับ สามสิบสี่ นาทีตอนนี้ เครื่องร้องแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวน้องน่าจะลงจอดเองนะฮะ ตอนนี้เราก็ยังดูอยู่ แบตเตอรี่ออนกับจุดบินทันที อ้าว น้องจะมาแล้วฮะ ผมก็หยุดไปแล้วนะครับ อ้าว ลืมดูเลยว่ากี่นาที เดี๋ยวมาดูที่โทรศัพท์ผมต่อนะครับ สรุปแล้วน้องบินไม่ถึง สามสิบสี่ นาทีแน่นอนครับ เพราะว่าผมกดหยุดถ่ายไปแล้ว อ่ะ กดถ่ายต่อ อีกกี่นาทีน้องจะลงจอด ตอนนี้เขาบอกให้ลงจอดแล้วนะครับ จะลงจอดเองแล้วนะฮะ น้องลงจอดไปแล้วนะฮะ ลงจอดอย่างปลอดภัย ลงไปแล้วนะฮะ น้องลงไปแล้ว แบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ถ่ายนี้ได้อีกแค่หนึ่งนาที อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะฮะ ไปดูที่อัลบั้มก่อน สรุปแล้ว <coughs> น้องบินได้ อ๋อ เขาแยกเป็นช็อตนะครับ นี่ คลิปแรก เจ็ดนาทีสี่สิบสี่วินะครับ คลิปที่สองก็ เจ็ดนาทีสี่สิบสี่วินะครับ คลิปที่สาม หกนาทีนะครับ มันแบ่งให้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรถึงแบ่งมาเป็นสามคลิป ทั้งๆที่เราถ่ายแค่คลิปเดียวนะครับ คลิปสุดท้าย สี่สิบสามนาที เดี๋ยวเรามาบวกลบนะครับ สรุปแล้ว สรุปแล้ว สรุปแล้วนะครับ น้องบินไม่ถึง สามสิบสี่ นาทีนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่พัดนะครับ เป็นแบตเตอรี่ปกตินะครับ ถ้าพัดจะบินได้ สี่สิบสาม นาทีที่เขาเคลมไว้นะครับ ผมอยู่ที่บินนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ อยู่ที่ เจ็ด นาที ผมตีให้แปดเลยนะครับ แปด นาที สองคลิปนะครับ อ่า สองคลิปนี้ก็รวมกันเป็น แปด นาทีเลย ผมให้ แปด นาที สาม คลิป สามแปดยี่สิบสี่ครับ สรุปแล้วบินได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็น้องลงจอดเอง เหลือแบตเตอรี่ประมาณ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู เหลือแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ แล้วผมถ่ายที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ถ้าถ่าย สี่ เค อาจจะกินแบตเตอรี่มากกว่านี้นะครับ สรุปแล้วนะครับ น้องบินไม่ถึงนะครับ สามสิบสี่ นาที เดี๋ยวเราจะลองโหมดอื่นด้วยนะครับ นี่นะครับ เราบินโหมดนี้นะ ชนได้เลยนะครับ ชนนี่คือแตก นี่นะครับโหมด